ไม่เดินเพ่นพ่านนะครับตอนนี้เครื่องกำลังจะตกหลุมอากาศขอทุกท่านเข้าประจำที่ด่วน ค่ะด่วนค่ะด่วนค่ะ
Please take a seat.
เฮ้ย โอ้โห ซ้ายอีกซ้ายกว่านั้น นี่ถามจริง มี something อะไรกับผู้โดยสารเนี่ย
ก็แค่แฟนเก่า ที่เคยทิ้งผมไป
หมอครับเสือกนี่รักษาหายไหม
Sorry, I'm sorry. This guy, I think he's a little bit crazy.
เฮ้ยคุณแอร์แปลด้วยครับ
เขาบอกว่าเขาอยากฟัง Crazy in Love สวัสดีค่ะดิฉันลูกเรือซิดนีย์
สวัสดีครับ ผมสจวตมาลูเยฟครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เที่ยวบินอนุสาวรีย์ปลายทางดอนตูม
ซิดนีย์สายการบินไม่ใช่รถตู้
อันนั้นอาชีพเก่าค่ะ และต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายการบิน4โพดำแอร์ไลน์
Ladies and gentlemen, welcome you on board to the new airlines. We call it the 4โพดำ Welcome!
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เจอ ไม่มีคำว่าสูง วัดได้หากใจ เธอ
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป
ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้
ท่านผู้มีเกียรติคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ขณะนี้พนักงานของเรา กำลังจะทำการเก็บรองเท้าอะไรอ่ะ พนักงานของเรากำลังจะสาธิตการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เมื่อเกิดเหตุฉุกละหุก
ฉุกเฉิน
หรือ
สายตาผิดหวังเหรอ
เมื่อเกิดเหตุแรงกดอากาศต่ำ จะมี
โอ้โอ้โอ้เสื้อขาด Excuse me, may I have a look? Ladies and gentlemen, as your safety is our concern, now we will demonstrate you our safety features on this aircraft.
Oh.
เมื่อเกะเกะเกะ
โอ๊ย
เมื่อเกิดเหตุฉุกละหุก ออกซิเจนจะหล่นลงมา
กูว่าแล้วมาเป็นถาดอย่างเงี้ย
ให้ท่านนำออกซิเจนมาสวมนี้
ปึ๊บ อันนั้นมันถุงใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือถุงออกซิเจน หรือว่าออกซิเจนแมส
God.
โอ้
Oh.
ออกซิเจนอะไร ยังมีเครื่องปรุงอยู่เลยเนี่ย
Oh my god.
มีอะไรทำไมไม่พูดความจริง
อุ้ย
โกหกหลอกลวง
เดี๋ยวนะครับ คุณเล่น
คุณไม่ดี
เล่นผิดเรื่องมาครับ เดี๋ยวนะครับ คุณโกรธกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
Please take a seat.
ที่คุณโกรธ
เปล่าอย่ามายุ่ง
Please take a seat, sir. Sir.
ขอโทษครับ
Take a seat.
Dancing.
Sorry, I'm sorry. This guy, I think he's a little bit crazy.
เฮ้ยคุณแอร์แปลด้วยครับ
เขาบอกว่าเขาอยากฟัง Crazy in Love ให้คุณลูกเรือแบบ
ผมก็ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องพูดไทยก่อนแล้วค่อยแปล เพราะว่าถ้าเกิดพูดภาษาอังกฤษก่อนแล้วแปลอีกแบบหนึ่งคนละเรื่อง
entertain ถึงไหนแล้วเนี่ยกูอะ
เมื่อสักครู่นี้คุณโกรธขนาดนี้เนี่ยมีความแค้นส่วนตัวกันหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่า
โอ้
ขอโทษครับ
แดนซิ่งเราว่านายดูโมโหแปลกๆ อย่าไปหาเรื่องเขาเลยนาย เราเวลามาซ้อมร้องซ้อมเต้นกันดีกว่านะ เดี๋ยวเวลาไปขึ้นโชว์มันจะไม่เป๊ะนะเว้ยเพื่อน ไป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 ซ้อมเต้นกันแป๊บนึง ขอซ้อมแป๊บนึงขอซ้อมแป๊บนึง ไป
ลุยเลยแม่
ไม่ใช่แม่เพื่อนมึงอันนี้ โอ้ย ไป จงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้า
ผมลิขิตของฉัน
ส่งรักเธอให้ฉันมา อย่าให้ต้องเสียเวลา คิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจฉันที่นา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 มูเตลูอัวอะอะอะอ้าวอ้าวอ้าวมูเตลูอัวอะอะอะอ้าว blocking เพื่อน เตลูอัวอะอะอะอ้าวอ้าวอ้าวมูเตลูอัวอะอะอะอ้าวอ้าวอ้าว มูเตลู
ตอนนี้ไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาวิ่งเล่น บนเครื่องของเราได้
ไม่มี
คุณแม่เขาว่าหนู
ไม่ใช่แม่มึงด้วยอันเนี้ย
ไม่เดินเพ่นพ่านนะครับตอนนี้เครื่องกำลังจะตกหลุมอากาศขอทุกท่านเข้าประจำที่ด่วนค่ะด่วนค่ะด่วนค่ะ
ตกหลุมอากาศก็ดีกว่าตกหลุมรัก
วิ แปลกไหม
แปลกมาก
Sorry about that.
Yeah.
เครื่องตกหลุมอากาศทางซ้าย ซ้ายอีกซ้ายกว่านั้น เครื่องตกหลุมอากาศทางขวา ขวาอีกนิดได้ไหม ขวาขวาอีกโอ้ยโอ้ย เครื่องคู่ค่าเจอทางคู่ค่า นี่ถามจริง มีซัมติงอะไรกับผู้โดยสารไหมเนี่ย
ก็แค่แฟนเก่า ที่เคยทิ้งผมไป
ฮะ แฟนเก่าที่เคยทิ้งไป
ก็ไม่ได้พูดดังขนาดนั้น อันนี้ คุณเป็นอะไรครับ
ฮะ
หมอครับเสือกนี่รักษาหายไหม
สวัสดีคุณมาดามฮะ
Hi.
มาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
Yeah, of course.
ทำไมถึงเดินทางคนเดียว travel alone ล่ะฮะ
ไม่มีใครแต่หัวใจก็ปลอดภัยดี
ไม่น่าถามเลย
อาจจะเหงาบ้างบางที แต่ฉันก็ยังหายใจ ไม่มีใคร ยังมีฝันให้ก้าวต่อไป ไม่เลือกฉันไม่เป็นไร วันนี้ฉันเลือกตัวเอง ก็เพียงพอ
โอ้ว้าว โอ้ว้าวมาดาม
Thank you.
โอ้ว้าว
ไม่น่าเชื่อนะครับคุณแอร์ครับผมอยากจะพวกดูพวกความบันเทิงดูหนังทำไมเดี๋ยวนี้เที่ยวนี้มีการโปรโมทเพลงอะไรด้วยครับ
คุณแอร์คุณสจ๊วต come on here please
Yes, ma'am.
ว่าไงครับมาดาม
ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันเป็นถึงซูเปอร์อภิมหาเศรษฐีนี ฉันจอง first class มา ทำไมฉันมานั่งรวมปะปนกับคนพวกนี้ฮะ I don't understand เลย
ต้องขอโทษผู้โดยสารด้วยนะคะพอดีว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยฝนตกหนักแล้วเครื่องบินรั่วค่ะตรงฝั่ง first class พอดีเลย
จริงๆ ถ้าคุณอยากนั่งไปนั่งได้นะครับ อาจจะต้องเอา มืออุดไว้นิดนึง
ฮะ อะไร นี่เรือแจวเหรอ
ขออภัยครับ
ขออภัย
ไม่ได้เรื่องเลย ฉันอยากนั่งที่ first class
คุณนายอยากนั่งที่ first class เบาะนิ่มๆเหรอครับ
Yeah.
ให้ผมช่วยแนะนำดีไหมครับ
โอเคครับ
คุณนายครับรบกวนยืนขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ
อ่ะ
แล้วก็กระเถิบมาทางขวาครับ
ทางขวา
และนั่งลงได้เลยครับ เป็นยังไงครับ นุ่มพอหรือยังครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัย
ใช้ได้นะ
โอ้ย คนโว้ยไม่ใช่เก้าอี้
นั่นสิครับ ผมเดินมาทำไมครับเนี่ย
พอเลย นี่ฉันหิวมากแล้วนะ ไหนอะอาหารทำไมไม่เสิร์ฟสักทีนึง เนื้อวากิวมีไหมวันนี้
โอ๊ยทางเรามีแต่ซอยจุอะ
โอ้ย ชอบจังเลยครับ พี่น้องปองไปสุผู้สุคนดิฮะ
โอ้ ไม่เป็นไร เอาเสิร์ฟอาหารเหนืออะไรก็ได้
อาหารเหนือ
เพราะว่าฉันเห็นผ่านเชียงใหม่แล้ว
อุ้ยอุ้ย คุณหญิงรู้ได้ไงครับเนี่ย
พอดีว่าฉันเห็นนกพิราบบินมา ฉันเห็นมันไปแถวประตูท่าแพบ่อย
ถ้าจะบ้าถ้าจะบ้อง คนอะไรจำนกพิราบได้
ต่างจากบางคน ที่จำอะไรไม่ได้เลย วันเกิดวันครบรอบแฟน มีเวลาว่างก็ไม่มาหา เอาแต่เวลาไปหาคนอื่นใช่ไหมล่ะ
ๆ ไม่น่าพูดเลย
เราสองคนต้องคุยกันหน่อยนะ ขอคุยกันสองคนหน่อย
อ๋อก็คุยกันไปสิ
ใช่ครับ
เราไม่แย่งเธอคุยหรอก เราแค่มายืนฟัง
เออ เราสบายเลยครับ
เออ คุยกันตามสบายเลย
เลิกงอนได้แล้ว
เฮ้ย
ผมไม่เคยไม่รักคุณนะ
นั่นแหละ
เข้าใจไหม ที่จริงผมคิดถึงคุณมากนะ
มาแล้วโรแมนติกได้ลองโรแมนติก
Dancing
Oh my god
ผมไม่เคยไม่รักคุณ
โรแมนติกมาก
ผมแค่ยุ่งไม่มีเวลาให้คุณผมเข้าใจ ผมผิดเอง
ฉันไม่เข้าใจ
ก็คุณมันดื้ออย่างนี้ไง คุณหัดเข้าใจผมหน่อยสิ
ไปเข้าใจยากใช่ไหม
ความรักของเราสองคนอาจจะไปได้ดีกว่านี้นะ ถ้าเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่
Oh my god
ถ้าเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่
เริ่มเป็นคนเดียวเลย เลิกกันแบบนี้ดีแล้ว เลิกกันแบบนี้ดีแล้ว
ว้าย
ใจเย็นๆ
ใจเย็นก่อนเลย
ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครเราก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ
มาหมี มาหมี
ให้กูเป็นอะไรกันแน่เนี่ย นั่งลงสิ เฮ้ย
เอาไงดีล่ะ
โอเค โอเค
แล้วตอนนี้เราบินถึงไหนกันแล้วคะเนี่ย
อย่าว่าแต่ถึงไหนเลยค่ะไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
แรง แรงมาก
Excuse me.
คิ้วมีไหมเขาถาม
เครื่องบิน
โอ๊ยพอดี
เฮ้ยเครื่องบินโยก
เกิดเหตุชุลมุน
เฮ้ยเครื่องบินโยกเครื่องบินโยก
โอ๊ย
อ๋อพอดีอ๋อแป๊บนึงครับเมื่อกี้ผมลืมปิดต้นหน้าต่างครับ
เฮ้ย
Oh my god.
Okay. Everybody, I think we are flying over just 35,000
ขออนุญาตครับคือผมทราบว่า
feet.
ทั้งแอร์แล้วก็ทั้งกัปตันเนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งทั้งคู่ใช่ไหมครับแล้วผมเห็นว่าแอร์หน้าตาสวยมากผมอยากฟังสำเนียงของเขาว่าเขาจะสวยเหมือนหน้าตาเขาหรือเปล่า
Yeah, and the boy and the girl,
อ่าฮะ
everybody,
อ่าฮะ
listen me.
ยา
Yeah, thank you.
นี่
มีต่อไหมมีต่อไหม
มีไหมฮะ
What?
เฮ้ย
You need to speak more.
Speak more,
Yeah.
Yeah.
more.
กูขอเลยนะ speak more นะ
ไม่เคยผิดหวังจริงๆครับ
แล้วสรุปเราอยู่แบบสูงแค่ไหนแล้วตอนเนี้ย
35,000 ฟุตครับ
35,000 ฟุต
เฮ้ยเฮ้ย
ว้ายตายแล้ว
เฮ้ยเป็นไร
เป็นนักร้อง
โอ้ย
โอ้ย
เป็นโรคกลัวความสูงอะสิ
เอา
จอดจอดบอกกัปตันจอดเลยจอดป้ายหน้าเลยลงแล้วกูจะลง
เอา เอาเป็นนักร้อง
โอ้ยไม่ใช่แท็กซี่
คุณแม่ คุณแม่
ลมบ้าหมูหรือเปล่าอย่างเงี้ย
คุณแม่ ไหวไหมไหวไหม
โอ๊ยโอ๊ย
ไหวไหม
ว้าย
ไปแล้วเอาอีกแล้ว
คุณแม่ขยับหน่อยคุณแม่ ปั๊มหัวใจ
เดี๋ยวนะ โทษแป๊บนึงปั๊มอะไรเนี่ย มือต้องขยับตูดไม่ต้องขยับเอาใหม่
ฟังนะตายกันทั้งคู่ไป
ปั๊มหัวใจ
ไม่ไหวหรอกอย่างนี้มันไม่ได้ต้องตามหมอโอ้ย
ไม่น่า Yeah, doctor.
Doctor, doctor.
Doctor.
ในที่นี้มีคุณหมอไหมอ่ะบนเครื่องบินลำนี้มีคุณหมอไหมคะ
Oh no.
วิคุณพอจะรู้จักคุณหมอที่บินมาด้วยกันไหมคะ พอดีเกิดเหตุนิดนึงอะค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณหมออยู่ไหนเนี่ย อุ้ย นี่ คุณมีของหมอนี่แล้วหมออยู่ไหนคะเนี่ย คุณไม่เอาเขามาได้ยังไงคุณหมออยู่ไหนเนี่ยคุณหมออยู่ไหนเนี่ยอันนี้อุปกรณ์เขา ฮะคุณ
ผมเป็นหมอครับ
รักษาเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่ได้การแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ
ฮะ
เฮ้ย
โปรดรับไว้ในความคิดฮอด เคลียร์อ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ ยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจ เธอคือจุดหมายของอายหูบอได้โปรดรับไว้ในความคิดฮอด เคลียร์อ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ ยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจ เธอคือความหมายของอายหูบอ
นี่ฉันดีขึ้นเลยนะคะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
ว้ายเก่งจังเลยคุณหมอ
ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นเลยจ้ะ
โอ้ย
หายใช่ไหมฮะ
ฮะ
หายเลย
ว้าวซ่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ
นี่คุณหมอเป็นหมออะไรเนี่ย
เป็นหมออะไรใช่ไหมครับ
โอ้
โอ้
ว้าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พอแล้ว
ว้าย
รู้หรือยังขนาดนี้มาขนาดนี้
คิดอยู่แล้วเชียวว่าคุณต้องเป็นหมอดูอ่ะ คุณดูผ่านแคนเหรอคะเดี๋ยวนี้ เป็นแบบใหม่ใช่ไหมเนี่ยหมอดูผ่านแคนหลากหลายนะยุคนี้เนาะ
เฮ้ย ผมเป็นหมอลำครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะนี่เป็นสัญญาณเครื่องบินตกเท่านั้นค่ะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
ตายแล้ว
Everybody calm down, calm down, calm down, calm down. Please take a seat, take a seat.
Oh my god
Oh my God. Everybody stay สงบสงบฮะ
อะไรนะ
อยู่ในความสงบ
Stay สงบ I'm gonna jack your oxygen mask. This one for you.
Thank you.
สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
This one for you.
Thank you, thank you.
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
This one for you. Madam.
มีถั่วงอกไหมคะ
แล้วของคุณล่ะ ไม่เป็นไรหรอก แค่คุณปลอดภัยผมก็ดีใจละ ผมอยากบอกคุณอย่างหนึ่งได้ไหม ก่อนที่เราไม่มีโอกาสได้เจอกันอีก ผมอยากบอกว่า ผมไม่เคยไม่รักคุณนะ ผมรักคุณมากกว่าชีวิตของผมอีก
ภาวนาอย่าเพิ่งเดินจากไปได้ไหมเธอภาวนาเพียงแค่ฉันต้องการได้พบเธอคนที่เข้าใจ รักที่ปลอดภัย yeah. การเวลาทำให้เราวนมาเพื่อเจอกันแต่การเวลาก็ทำให้เราต้องลากันถ้าเธอต้องไป ฉันก็เข้าใจเพียงแค่เธอก็ฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I feel safe with you, with you. เพียงแค่เธอก็ฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I feel safe with you, with you. เพียงแค่เธอก็ฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I feel safe with you, with you.
เรียนผู้โดยสารทุกท่าน นำออกซิเจนออกได้แล้วค่ะ
โอ้ยไม่เอาออก เอาออกก็ตายอะดิ
นั่นเองครับ ออกได้ไงอะ
เอาออกได้ค่ะเมื่อกี้ สัญญาณผิดน่ะจริงๆมันคือสัญญาณลงจอดไม่ใช่สัญญาณเครื่องบินตกจ้ะ
จบแอร์ได้ไงครับเนี่ย โอ้ย รู้สัญญาณเป็นอะไร
ขอบคุณที่เสียสละพวกผมนะ ขอบคุณ ที่ยอม แลกชีวิตเพื่อช่วยผมอะ ผมเข้าใจคุณแล้ว ว่างานคุณยุ่งแค่ไหนอะ แต่ถ้าคุณพอจะมีเวลา ก็กลับมาคบกันนะ
Ladies and gentlemen,
ผู้หญิงและผู้ชายทุกคน
now we have landed.
มะนาวหั่นแล้วส่งด้วยเด้อ
And I have a big announcement to make.
มีเม็ดมะนาวอยู่2 เม็ด
Me and dancing
โอ้เขาจะเต้นกันแล้ว
are gonna come back together again.
กลับมาอีกครั้ง
เพียงแค่เธอก็ฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I will stay with you, with you. เพียงแค่เธอก็ฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I will stay with you, with you.
ผมรักคุณนะ ผมก็รักคุณนะ
อย่าใครอย่าคัดกูนะใครอย่าคัด
พูห์พาเวล
โอ้โห
ครับ
เก่งมาก
เก่งมาก
ครับเชื่อว่าเป็นแฟนทุกคนที่ดูคือกรี๊ดแน่นอน
จริงแล้วน้องเล่นเต็มที่มากเลย
ตั้งใจมากนะ
เป็นความฝันของผมเลยที่จะเล่นตลกสนุกมากวันนี้สนุกมากสนุกทุกตอนเลย ขำพวกพี่เหนื่อยกว่าเล่นซีรีส์
ได้ลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเล่นกับพวกพี่เนี่ยจังหวะใช้ได้เลย ผมชอบคุณมากนะซิดนีย์
นี่ดูคุณแม่ผมซะก่อน
เอาไม่ยอมกัน
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ใช่ฉันเป็นเพื่อนในวงเธอ
เล่นไปคู่ดูโอนะ
เห็นป่ะวันนี้ได้เห็นน้องๆใน part comedy
ใช่
แต่ในเรื่องของการเป็นนักแสดงซีรีส์เนี่ยโอ้โหก็ไม่เบาตอนนี้มีซีรีส์ด้วย
นี่ยังไงครับ ตอนนี้เราก็มีซีรีส์สิงสาลาตาย on ไปแล้วประมาณครึ่งเรื่องนะครับหนูลองขายในสไตล์แบบน้องทูบหน่อยไหมน้อง
ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนแนวสยองขวัญมีหลายผีเต็มไปหมดเลย
ว้าวก็ติดตามดูกันได้
ใช่ติดตามดูกันได้ครับก็เป็นเรื่องราวตอนนี้กำลังเข้มข้นแบบสุดๆเลยตอนนี้สารวัตรกับน้องทูบกำลังสืบคดีกันก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันสืบต่อไปจนหาว่าใครเป็นฆาตกรตัวจริงดูได้นะครับทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ครับแล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ iQIYI หรือเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นเวลา 5 ทุ่ม 15 จ้า
ตามไปดูกันได้นะวันนี้ขอบคุณพูห์พาเวลครับ
ขอบคุณครับ
ตกหลุมอากาศทางซ้าย
โอ้
ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีกตกหลุมอากาศทางขวาขวาอีกนิดนึงขวาอีกนิดนึงโอเคตกหลุมคู่ค่าเหมือนกูนั่งรถทัวร์
รถทัวร์
คุณแม่รบกวนไม่พาลูกเพ่นพ่านบนเครื่องนะคะ
นั่นเป็นศิลปินคู่เขา
ชื่อวงอะไรอ่ะ
ไป
แล้วก็เย้
ก็เธอกับฉันเอาไว้
โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I will stay with you with you เพียงแค่เธอกับฉันเอาไว้โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I will stay with you with you.
งง
ไม่เกรงใจหมอไม่เกรงใจเลย
พี่ก็ขอบคุณนะหนูจูบกันเอาเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ได้ที่
ช่อง AsokMontri
สามารถติดตามดูคลิปอื่นๆได้ทั้งนี้นะจ๊ะ